สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรียนการงานอาชีพกับครูจ๋านะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 หนูเรียนรู้งานช่างพื้นฐานค่ะ เป้าหมายในการเรียนรู้นะคะ รู้จักและเลือกใช้เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำงาน ช่างพื้นฐานได้อย่างเหมาะสม ซ่อมแซมของใช้ในบ้านได้อย่างเป็นขั้นตอนด้วยความขยัน อดทน รับผิดชอบค่ะ ทีนี้นะคะเราทราบไหมว่าการทำงานงานช่างพื้นฐานเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ลองตอบคำถามคุณครูดูสิคะว่าใครทราบบ้าง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ การทำงานช่างพื้นฐานนะคะ เช่นการซ่อมแซมของใช้ ต้องใช้ทักษะอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ งานช่างพื้นฐานนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เป็นงานช่างที่ทุกคนนะคะสามารถทำได้ด้วยตนเอง มักเป็นงานซ่อมของใช้ที่ไม่ซับซ้อน อย่างเช่นนะคะ การตอกตะปู ไขสกรู แล้วก็เลื่อยไม้นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะขั้นตอนการทำงานช่างพื้นฐานนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เด็กๆพอจะทราบกันไหม มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ 1นะคะ เราต้องวิเคราะห์งานก่อนนะคะ แล้วก็2นะคะ วางแผนการทำงาน สิ่งที่จะต้องทำนั่นเองนะคะ พอวิเคราะห์ได้แล้วว่า งานเรานะคะ มีปัญหาอะไร เราจะต้องวางแผนในการทำงานนะคะ เป็นลำดับขั้นตอนนะคะ แล้วก็3ค่ะ ปฏิบัติงานตาม การที่ได้วางแผนมาแล้ว สุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่4ก็คือประเมินผลงานนั่นเองค่ะ ประเมินว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วนะคะ มีผลดีปานกลางและควรปรับปรุงหรือไม่ ทีนี้นะคะเรามาดูเครื่องมือช่างพื้นฐานกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง เครื่องมือสำหรับตัดนะคะ เด็กๆพอจะทราบไหมว่ามีอะไรบ้าง ลองตอบดูสิคะ อะไรที่ใช้ตัดเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ กรรไกรนะคะ ตัดวัสดุบางๆ คัตเตอร์ ตัดและเฉือนวัสดุไม่หนามาก เลื่อยลันดา ตัดและเลื่อยไม้ค่ะ เลื่อยตัดเหล็กนะคะ ตัดโลหะและท่อพลาสติก ทีนี้นะคะ เรามาดูเครื่องมือสำหรับตอกนะคะ การตอกก็คือการทำไมคะ เหมือนการทุบใช่ไหมคะ แล้วถ้าพูดถึงการตอกนะคะ เด็กๆจะนึกถึงอะไรเอ่ย ค้อนใช่ไหมคะ เรามาดูกันค่ะว่าค้อนมีอะไรบ้าง ค้อนหัวแบนนะคะ ตอกตะปูและเข็มขัดรัดสายไฟ ค้อนหงอน เคาะ ตอก ทุบวัสดุ และถอนตะปูค่ะ ค้อนหัวกลม ตอกหมุดเหล็ก และตีเหล็กเข้ารูป ค้อนไม้ เคาะตัดตีวัสดุและโลหะผิวอ่อน เครื่องมือสำหรับขันเกลียว ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ไขควงปากแฉก ไขและขันสกรูหัวแฉก ไขควงปากแบน ไขและขันสกรูหัวผ่า ประแจ ไขและขันสกรูหัวเรียบ เครื่องมือสำหรับเจาะ มีอะไรบ้างคะ ไปดูกันค่ะ ที่เจาะกระดาษ เจาะกระดาษให้เป็นรูกลม เหล็กแหลม เจาะหนัง ผ้า หรือกระดาษไม่หนา สว่านไฟฟ้า เจาะไม้ เหล็ก พลาสติก คอนกรีต สว่านมือหมุน เจาะรูขนาดเล็ก ใช้เจาะไม้ค่ะ เครื่องมือสำหรับวัด ถ้าพูดถึงการวัดนะคะ เด็กๆนึกถึงอะไรคะ ไม้บรรทัด สายวัด ตลับเมตรใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ ตลับเมตร วัดระยะที่มีความยาวมาก ไม้บรรทัด วัดระยะที่มีความยาวไม่มาก เหล็กฉาก วัดการตั้งฉากของงานและมุม สายวัด วัดระยะของทรงกลม และวัดขนาดตัวเราค่ะ เครื่องมือสำหรับคีบ มีอะไรบ้างคะ ไปดูกันค่ะ คีมปากแหลม คีบชิ้นงานเล็กๆ และตะปูสั้น คีมตัด ตัดลวด หรือโลหะอ่อน เนื้ออ่อน คีมปากนก ถอนตะปู ตัดหัวตะปู ตัดโลหะเนื้อแข็งค่ะ คีมล็อก คีบน็อตหรือชิ้นงานเพื่อป้องกันการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะทราบ เครื่องมือช่างพื้นฐานแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจ๋าจะขอยกตัวอย่างนะคะ การใช้เครื่องมือช่างพื้นฐานนะคะ เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ เครื่องมือช่างพื้นฐาน ทีนี้นะคะจำลองสถานการณ์นะคะเด็กชายกอนะคะ เดินมาแล้วเจอที่แขวนหมวกหล่นอ้าวที่แขวนหมวกหล่น ฉันจะทำอย่างไรดีนะ เด็กชายกอก็เลยเดินไปดูนะคะมีเครื่องมือพื้นฐานอยู่ที่บ้านฉันจะเลือกใช้เครื่องมืออะไรซ่อมที่แขวนหมวกดีนะเด็กๆลองช่วยเด็กชายกอคิดดูสิคะว่าควรใช้เครื่องมือพื้นฐานอะไรบ้างนะคะเท่าที่มีอยู่นะคะใช้เลื่อยใช่หรือเปล่า หรือจะใช้สว่าน ได้ไหมคะ หรือใช้ไขควงดีนะ มีอะไรอีกคะที่อยู่ตรงนั้น หรือจะใช้คีม ใช่หรือเปล่า หรือจะใช้ค้อนตอกตะปู วิเคราะห์นะคะว่างานที่ ตอนนี้ที่จะต้องซ่อมนะคะเหมาะกับการใช้เครื่องมือชนิดใด เด็กชายกอปิ้งทันที เลือกค้อนหงอนนะคะใช้สำหรับตอกตะปูไปอีกด้านหนึ่งยังใช้งัดตะปูจากวัสดุได้ด้วย ก่อนอื่นนะคะต้องสวมเครื่องมือป้องกันก่อน เพื่อความปลอดภัยนะคะ ใส่อะไรเอ่ยถุงมือนะคะสวมด้านไหนเอ่ยสวมด้านที่จับตะปูนะคะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนั่นเอง พร้อมแล้วนะคะอุปกรณ์พร้อมแล้วมีสมาธิในการทำงานด้วยนะคะและระมัดระวัง เพื่อความปลอดภัยค่ะจับตะปูให้ตรงกับรอยเดิมแล้วจึงค่อยๆใช้ค้อนตอกให้ตะปูลึกลงไปในไม้นะคะและตรวจสอบความเรียบร้อยหลังทำการทำงานด้วยเริ่มกันเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้เด็กชายกอด้วยนะคะว่าจะทำสำเร็จไหม ระวังด้วยนะคะกลัวโดนมือ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปรากฏว่าที่ใช้ ที่แขวนหมวกนะคะใช้ได้เรียบร้อยและทีนี้เด็กชายกอนะคะก็เก็บอุปกรณ์เข้าที่นะคะก่อนเก็บก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยค่ะเป็นไงคะตรวจสอบผล ที่แขวนหมวกกลับมาใช้งานได้ดังเดิมแล้วเด็กชายกอเก่งไหมคะเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้เด็กชายกอด้วยค่ะ เด็กๆเคยซ่อมแซมของใช้เองไหมคะ ถ้าเด็กๆจะทำนะคะเด็กๆจะต้อง ทำอย่างระมัดระวังนะคะไม่ทำเองโดยพลการให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนเองนะคะแล้วหลังจากที่ใช้งานอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วอย่าลืมทำความสะอาดแล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ทีนี้นะคะ วันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์พื้นฐานนะคะ ในงานช่างใช่ไหมคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เด็กๆย้อนกลับไปดูคลิปนะคะ ทีนี้นะคะหลังจากที่เด็กๆดูคลิปนี้จบนะคะครูจ๋ามีแบบฝึกหัดให้ทำ5ข้อนะคะ10 คะแนนนะคะ วันนี้ครูจ๋าขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย